สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตักล้อยางนะครับ xgma XG 958N ครับนะ อยู่ที่ท่าพระขอนแก่น โดยสยามซันนะจัดให้ครับนะ เดี๋ยวมาให้ลูกพี่เขาคุยเรื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สรรพคุณหน่อย
ก็มาที่รถตักอันดับหนึ่งของจีนนะครับ
ชื่อเล่นอะไรครับเนี่ย
ชื่อต้อมครับผม
พี่ต้อมนะพี่ต้อมอยู่ฝ่าย
ครับผม ฝ่ายบริการนะฮะสยามซันออโต้เซลครับ
เดี๋ยวเดินไปหน่อย อาจจะร้อนหน่อยนะ
ครับ
ไม่มีร่ม
ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีของเรานะครับ XG 958 เองนะครับ ขนาด 5 คิว
5 คิว
หรือว่า 5 ตันน้ำหนักการยกได้นะมีทั้งแขน
อ๋อยกได้5 ตันเลย
มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับบุ้งกี่มาตรฐานจะอยู่ที่3คิวนะครับแต่สามารถที่เป็นตักพืชผลจะได้
ครับ 3 คิว
4.5 คิว น้ำหนักยกสูงสุดได้คือ
อ๋อ
5,000 กิโลกรัมหรือ 5 ตันนะครับ
ครับ
เครื่องยนต์นะครับ 200 แรงม้านะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเซี่ยงไฮ้นะฮะ
โอ้
หรือว่าถ้าพี่ๆอยู่ในวงการเครื่องจักรก็น่าจะรู้ว่าตัวนี้เป็นบล็อกเดียวกับ CAT 3306 ที่อยู่ในรถเกรดนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อกับมอเตอร์เกรดเดอร์นี่นะ
ใช่ครับผม
นี่เหลืองอารามเลย
ตัวนี้เป็นแบบดิสเบรกเรามีตัวดิสเบรกแล้วก็เบรกดุมนอกดุมไหน
สวยครับ ครับ
ใช่ครับตัวนี้ขายดีครับ
อ๋อ จุดเด่นเขาใช่ไหม
จุดเด่นครับหนึ่งเครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อกเดียวกับ CAT 3306 นะครับ
ครับ แล้วก็ กว้างขวางเนาะเก่ง
ใช่ครับหัวเก๋งมีกล้องมองหลังนะครับ ด้านหลังจะเห็นว่ามีกล้อง
เดี๋ยวดู
ครับจะมีกล้องมองหลังตัวนี้
อ๋อครับ
อันนี้มีกล้องมองหลังตัวนี้มีหน้าจอ
ครับ
LED อยู่ที่หัวเก๋งนะครับ
ครับ โดยรวมแล้วก็ สมรรถนะเป็นไง
สมรรถนะดีครับ อยู่เหมาะกับงานเหมืองงานใหญ่หรือว่าแผ่นปูนขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่
อืม ครับครับ ครับ
นะครับ
แล้วถ้าสนใจเนี่ย
มาที่สยามซันออโต้เซลได้เลยนะครับ ที่สาขาขอนแก่นหรือทั่วสาขาทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ เชียงใหม่ก็มี
เชียงใหม่มีครับ อยู่ที่อำเภอสันทรายนะครับ
ครับ สันทรายเชียงใหม่
ถ้าเป็นภาคใต้นี่ไปเลยครับ ที่ทุ่งสงนะครับ
ทุ่งสงนค
นครศรีธรรมราชครับผมแล้วก็ที่ชลบุรี
รศรีธรรมราช ชลบุรี
ที่อำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็ขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นนะครับ แล้วก็
อ๋อ
ที่สำนักงานใหญ่พุทธมณฑลนะครับ แวะไปเยี่ยมชมได้นะครับ พร้อมกับรับโปรโมชั่นพิเศษนะคันนี้
อ๋อ
ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นรับประกัน 10 ปีนะครับ
10 ปีเลย
10 ปีนะครับ ไม่มีที่ไหนกล้ารับประกันนะครับ
อ๋อ แล้วตัวเล็กนี่ล่ะ
ตัวนี้เป็นขนาดกลางไซส์ยอดนิยมนะครับ 2 คิวนะครับ
เดี๋ยวให้ พี่ต้อมมะ
พี่ต้อมครับ
พี่ต้อมอธิบายต่อ
อันนี้ XG 935H นะครับ รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง เครื่องคัมมิน
คอมมินนะ
6BT
6BTO Direct
นะครับ ใช่ครับผม อันนี้ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เครื่องคัมมิน
Direct หรือคอม
ครับ
ดูแลง่ายนะขมิ้นเนี่ย
ดูแลง่ายครับ คนไทยรู้จักดีนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องของความอึดนะครับ
<laughs> นั่นแหละ
Cummins เกียร์ระบบเกียร์เป็นเกียร์
ตัวนี้
torque นะครับ
ออกเกียร์ทองอันนี้ได้กี่แบกได้ยกกี่คิวครับหลวงพี่
อันนี้ถ้าแบบพวกงานตักดินตักหินตักทรายก็จะอยู่ที่2คิว นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกตักพืชผลก็ได้ถึง3คิวแต่ต้องเป็นไซส์บุ้งกี่ใหญ่แล้วก็
อ๋อ ครับครับอ๋อ
แขนยาวพวกตักขึ้นแผงเกษตรสูงได้ครับ
ครับ อันนี้ดาวแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงครับ 20% รับประกัน10 ปี
10 ปีเหมือนกัน
10 ปีครับ
ค
สยามซานโฮเทลให้พิเศษนะครับ 10 ปีนะครับ
ือ เราดูแลเลยใช่ไหม
เราดูแลฮะสยามซันทำแบรนด์นี้ 17 ปีนะครับ เราก็การันตีเรื่องของคุณภาพ แล้วเรากล้ารับประกัน
อ๋อ
10 ปีนะครับ
ครับครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรุ่นเล็กต่อ
รุ่นเล็กอันนี้จะเป็นของ devrlon นะครับจะเป็น
อ่ะ
2 SD 200N นะครับ ก็เป็นรถขนาดกลางเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็เป็น
มันจะมีเล็กกว่านี้อีกเนาะ
จริงๆมีเล็กกว่านี้แต่
ครับ
เราก็มีให้ดู
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็น SD 200N นะครับ ตัวนี้ก็เรื่องเครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องยนต์ไว้ฉาย 6
อ๋อไว้ฉาย
WP6
เราใช้6หรือ6สูบนี่
ใช่ครับ WP6 ครับตัวนี้
โอ้เครื่องสวยกันนะ
เครื่องกิบครับ
ริบเลยนี่ครับ6สูบทำไมรถมัน ต้องใช้6สูบไม่ค่อยใช้4เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นใช้กำลังค่อนข้างสูง
มัน เราใช้กำลังสูงใช้ในการยกสูง มันแบกเยอะอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ค่าตัวไม่แรงเหมือนกัน
ค่าตัวไม่แรงครับ
นี่เหมาะก็
เรามีทั้งแบรนด์จีนแล้วก็แบรนด์เกาหลี
เกาหลี
นะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทาเคยูชิเราก็มีนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้หน่อยก็ได้เนาะ
ไหน
เอานี้หน่อยก็ได้
อ๋อ อันนี้นะครับก็เป็น
เอา <laughs> เอาหัวลาก
หัวลากนะครับ อันนี้หัวลากช้างแม่น
หัวลากสองเพลาเนาะ
ใช่ครับ หัวลากสองเพลานะครับ
อ๋อ
ต้องบอกว่า
350ใช่ไหม
350ครับอันนู้น336นะครับ
336
ก็จะมีคันนี้จะเป็นแก๊ส CNG 100% นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ
อ๋อ พิเศษ
500,000 บาทนะครับเงินสด
พิเศษเลย
ครับผมพร้อม
คันละนี่นะ
ใช่ครับส่วน
เลือกได้เลย อ่ะเลือกได้เลยใช่ไหมสองคันเนี่ย
เลือกได้เลยคันนี้ดีเซล
ดีเซลล้วนๆไม่มีแก๊ส
700,000 ดีเซลล้วนๆคันนี้ ไม่มีแก๊สครับ
โอ้70นะมั้ง70ก็700,000
700,000ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ต้อมพาไปดูรถเล็กหน่อย
โอเค ถ้าเป็นไซส์เล็ก
อ่ะสนใจถ้าสนใจเบอร์ล่ะ
เบอร์นะครับ
เหมือนเดิมไหม086ป่ะ
0863021778 นะครับหรือแอดสยามซันนะครับ
ครับโอเค
สอบถามได้เลย
สยามซันขึ้นเลย
อย่าลืมตัวแอดนะครับสยามซันนะครับ
แอด
SASIAMSUN
โอเค
นะครับ
ครับ อันนี้ปล่อยไหมนี่
แอดเรามาได้เลยนะครับ อันนี้ปล่อยครับราคาพิเศษ
อันนี้ปล่อยยังไง
อันนี้รถขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นแขนยาว เป็นรถไซส์เล็ก
อ๋อ
ราคาพิเศษ
ครับ พิเศษ
กำเงินมาเลย600,000เอาไปเลยครับคันนี้
อ๋อ
130 ชั่วโมงเท่านั้นครับ เป็นรถมือสองครับ
100 กว่าชั่วโมง
130 กว่าชั่วโมงครับ 600,000กำเงินมาซื้อไปได้เลย
โอ้ แล้วตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นี้เป็น ชั่วโมงเยอะนิดนึง
ยังโสดเหมือนกันนะ
มือสองอยู่ คันนี้
ปล่อยเหมือนกัน
3 คิว600,000
600,000เอาไปเลย
มือสองครับ
ครับแต่ใหญ่นะใหญ่
ชั่วโมงอยู่ที่
หลักๆประมาณเป็นพันนะ
8,000 ชั่วโมง
อ๋อโอเค
รถเก่า
แต่ยังใช้ได้อยู่
ใช่เราเก็บฟิตให้ฮะเรารับประกันตรวจเช็คให้ดีมีรับประกันต่อเนื่องให้นะครับ
โอ้ครับครับ ท่านใดที่ทุนน้อยก็หรือว่า เอ็กจิมาคลั่งไคล้เอ็กจิมาก็มาเอาได้ครับนะ
ครับลานมันเล็กๆอะไรพวกนี้ครับเอาตัวนี้ไปใช้นะครับ920ตักมันขึ้นแผงสูงได้สบายนะ ตักมันเพื่อผลการเกษตรนะครับ
ครับ ได้เลยนะครับตัวนี้เท่าไหร่นะ50อ่ะ
60ครับ
60อ่ะ60อ้าวน้องคันน้อยคันน้อยล่ะ
140ชั่วโมงราคาเต็มอยู่ที่ 990,000 วันนี้ปล่อยไปเลย
โอ้
600,000 ครับสำหรับคันนี้
ลดไปเลย 300,000
ได้ครับอันนี้ก็เป็นรถมือสองเหมือนกันนะครับคันนี้
ไอ้ตัวเล็กล่ะ
400,000 เอาไปเลยครับ
400,000
1.5 คิวแขนยาวเหมือนกันนะครับ
แบกนี่นะ แบกหนึ่ง ไอ้ตัวนี้กี่คิวนี่ตักนี่
1.5 คิว
โอ้ 1.5 คิว
ครับ
อันนี้กี่แสนนะ
คันนี้ 400,000 ครับ
400,000เอาไปเลย
ใช่ครับผมรถพร้อมใช้งานแอร์เย็นเฉียบนะครับ
อ่ะ โอเคเอามาดูรถขุดเล็กครับนะ
คันนี้ครับคันเคยูชิ
มี3คัน ให้เลือกเลย
ใช่ครับ TB 235นะครับรถญี่ปุ่น 100% นะครับเคยูชิเครื่องยนต์ยันมานะครับประหยัดน้ำมันนะครับญี่ปุ่นแท้นะครับ
โอ้ ตู้แอร์มี
ใช่ครับคันนี้มือสองนะครับ
มือสอง
เปิดอยู่นะครับ 700,000 นะครับคันนี้
70นะ
70นะครับต่อรองราคาได้ครับ
เมื่อกี้หลักชั่วโมงสูงไหม
ชั่วโมงไม่สูงครับไม่เกิ
น่าจะหลักร้อยป่ะหลักร้อย
น 1,000 ชั่วโมงทุกคัน
อ๋อไม่เกินพันเนาะ
ไม่แท้ไม่กอไม่ครับผม
ครับไปดูคันที่สอง
คันที่สองนะครับคันนี้สภาพกริบเลยนะครับ TB 250คันนี้เปิดที่
โอ้สวยมากคันนี้
890,000 สภาพกริบมาก
โอ้สวยครับสวย
สวยนะครับคันนี้กริบ
นะสวย กิบเลย
มีผานด้านหน้านะครับสำหรับตัวนี้ 250
ครับ โอ้นี้อันนี้ไม่มีแอร์นะอันนี้น่าจะถูกกว่าเพื่อนเนาะ
ไม่มีแอร์แต่รถใหม่กริบคันนี้ก็เปิดไปเลย 600,000 รถใหม่ครับแต่ว่าเป็นรถในสต็อก
โอ้รถใหม่เลย ครับครับครับ
พร้อมปล่อยนะครับ
สวย แล้วนี่
อันนี้ XG 935 นะครับรถในสต็อกที่พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลย
เท่ากันไหมพี่ต้อม
คันนี้
สเปคเท่ากันหมดเนาะ
สเปคเข้ากับคันที่เราไปดูนะเครื่องคัมมินเหมือนกัน
อ๋อครับครับโอ้ ตัวนี้มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งครับผม
ครับอันนี้มาดาวมาผ่อนได้เนาะ
ใช่ครับผมรับประกัน10 ปีครับอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูตัวบิ๊กหน่อยไหนๆก็ให้พี่ต้อมแนะนำเลย
ตัวบิ๊ก devrlon SD 300นะครับ
300อุ้ย เชือกสายอะไรขาดนะ
เขาทำไฟเขาไม่ใช่เรา
โอ้ <laughs> ตกใจโอ้ตกใจนึกว่าเขาเอาอันนี้มันกี่ตัน
อันนี้ก็จะเป็น3 ตัน ไม่ใช่5 ตัน
5 คิวเลย
บุ๊กผี 3 คิว
3 คิวนี่
แต่ว่ายกได้5 ตัน
โอ้ โอ
เครื่อง WP 10 ไม่ฉายเหมือนกัน
้ ครับ 6 สูบ
6 สูบใหญ่
โอ้สวยครับเครื่องนี่
WP 10ไม่ฉาย
อย่างบิ๊กเลย นี่ครับเหลืองอาราม
devrlon เกาหลี
เหลืองเบอร์เฮอร์เลยเนาะ
เป็นโอป้ามาเดวรอน
อันนี้ 18 ตันถึงไหม
ครับ
เบียดเบียดเนาะ
เบียดเบียด
เบียดเบียด
น้ำหนักรถจะส่วนใหญ่จะมาตรฐาน 17-18 ตันรถไซส์นี้ครับ
ครับครับ 17ครับครับ
รุ่นนี้แล้วกัน
ตัวนี้นี่ค่าตัวแรงไหม
ค่าตัวไม่แรงไม่ต่างกันมากเราเน้นเรื่องของงานบริการ
อ๋อ ครับครับ
ก็คือวันที่ 15 จนถึง
สนใจก็สยามซันจัดให้เนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้ดูมุมนี่ครับดูมุมนี่นี่
อันนี้ก็เหมือนกันครับก็ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ จุดเด่นจุดเด่นไหมจุดเด่นเขา
จุดเด่นคุณภาพเกาหลีเขาบอกว่าของเกาหลีก็คุณภาพหนึ่งเครื่องยนต์ไว้ฉาย
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
คนใช้งานรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพกำลังแรงดีมาก
ครับ อ่ะ
แล้วก็เรื่องอะไรมี 100%
เรามีสเปรย์นะอะไรมีเยอะนะ
มีอะไรครับด้านนี้เลยที่ผมดูเนี่ยมีอะไรเลยน้ำมัน
ครับ โอเค
devrlon แท้
เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ DX 220A
รถขุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ยิ
เนี่ย
จนถึง 18 ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่
อันนี้นะครับก็ปั๊มจะเป็น K3V
ครับ
มาตรฐานนะครับเครื่องก็เป็น
มาตรฐาน
devrlon
ครับ
นะครับก็เป็น direct ปกติใช้งานได้
ครับครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างที่พี่ว่า
ครับครับ
อันนี้อยู่เรา
แต่ผมชอบบุ้งกีเขาใหญ่
ใช่ครับบุ้งกี บุ้งกีเราจะใหญ่กว่าแล้ว curve บุ้งกีจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะครับจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับลักษณะ
อ๋อ ครับ
curve
ออกแบบไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครเหมือน
จะมีแรงต้านน้อยลงขุดได้เร็วขึ้นตักได้ปริมาตร
ใจบุ้งกี อ๋อ ครับครับ ครับ
มากขึ้น
ซึ่งจะเป็นงาน
อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ไม่แรงนะค่าตัวนะ
ไม่แรง3 ล้านต้นต้น
3 ต้นๆนะพี่น้อง
ไม่ถึง3 ครึ่ง
แต่ว่าได้รถสวยอยู่
ตัวนี้โปรโมชั่น เด็ดครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะและอย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจ
มีคันหนึ่ง
คันนี้
นะคะสามารถ
DX 140
inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกันได้
ทีเด็ดตัวเด็ด
ที่เด็ดเลย
ภายในงาน
เลย
ตัวเด็ดนะ
ของเรานะคะที่นี่สยามซันนั่นเองและอย่าลืมค่ะถ้าหากว่าคุณอยากได้รถอุตสาหกรรม
นะครับ DX 140W นะครับก็เป็น รถ ขุดล้อยาง
รถคุณล้อยาง
ไม่ว่าจะเป็นรถขุด
นะครับที่วิ่งบนท้องถนนได้นะครับม
ครับครับ ได้หมดเนาะ
จกอีก
ีขาดันให้ด้วยนะครับขุด
ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะสยามซันของเรานะคะฝากด้วยสโลแกนของเราค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
ครับ อาจจะมีเสียงแทรกมาไม่เป็นไร
เดวลอนก้าวใหม่ของดูซานเพื่ออนาคตของคุณ
นี่ครับครับพวงมาลัย
มีพวงมาลัย
เอาล่ะสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลงไปกินก๋วยเตี๋ยวนะที่
คุณภาพ น่าจะ
อ่ะ
ค่ะขออนุญาต
เดี๋ยวตามพี่ต้อมไป
เบรกสักครู่แล้วนะคะและช่วงเย็นค่ะกลับ
ดูสภาพกิบคุณภาพ
ครับ
มาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็น
Made in Korea
กิจกรรมดีๆพาชม
โอ้โคเรียเลยนะพี่น้องนะ
ใช่ครับ
ครับอันนี้คุณภาพจากเกาหลีเลย
40 บวกบวก
ฮะนี่ พลังโสมเลยเนี่ย
พลังโสม 100% ครับ
พลังโสม นี่ครับ สนใจก็สยามซันจะนะ
สยามซันครับเป็นตัวแทนจำหน่ายเดวรอนเพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ครับ เดี๋ยวเราไปดู
บูธ
บูธหน่อย
ครับก็ถ้ามาในงาน
ว่า เอาแล้วมีมันเครื่องอะไรเนี่ยมันเครื่องอะไร
ตัวนี้น้ำมันเครื่องของ devrlon ครับเดวรอน
ดิวรอน มีด้วย
มีอะไหล่ devrlon แท้
นะมาดูอะไรนะพี่น้อง
อะไหล่แท้ devrlon นะครับ กองเครื่อง
อ๋อ
ยังเห็นฮุนไดต้องบอกว่าแต่ก่อนมันเป็นดูซานฮุนไดมาเทคโอเวอร์ดูซานเป็น
ครับ
rebrand เป็น devrlon นะครับ
ครับ
อะไหล่แท้นะครับ
เอ๊ะใครที่ใช้ก็สั่งได้นะ
ได้
สมมุติว่าตอนนี้คนเขาใช้
ใคร
devrlon อยู่
devrlon สั่งที่สยามซันได้เลยมีทั้งบริการซ่อมอะไหล่หลังการขาย
ได้เลย แล้ว ดูซานรุ่นเก่าสั่งได้ไหม
ได้ครับอะไหล่เรามีหมดเลย
ไอตัว BD58 เนี่ยสั่งได้เลย
มีหมดครับเครื่องเดียวกัน
อ่ะ
นะครับ
ท่านใดที่ใช้รถอยู่นะครับไม่ว่า devrlon หรือว่าดูซานนะก็สั่งที่สยามซันได้
ครับ กองไฮดรอลิก
มีหมด
มีหมดนะครับ
กรองไฮดรอลิกกรองดีเซล
Made in Korea
โอ้ครับ
ของแท้นำเข้าจาก
ส่วนราคาก็ว่ากันไป
เกาหลีนะครับ
อันนั้นน้ำมัน
น้ำมันครับ
ไฮดรอลิกหรือมันเครื่อง
ตัวนี้ 15 15 W40 CI CI4
โอ้ CI4
Made in เกาหลีเหมือนกัน
ตัวนี้มันเครื่องหรือไฮดรอลิก
เป็นน้ำมันเครื่องครับ
มันเครื่อง
ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิก
อ๋อจะมีไฮดรอลิกและมีเครื่อง
68ใช่ครับนำเข้ามาทั้งหมดครับของ devrlon แท้ 100% ครับ
บอกค่าตัวได้ไหม
ค่าตัว
ประมาณ ถังนึง
19,000
200 ลิตรนะ
200 ลิตร
โอ้ได้เยอะเลยนะพี่น้องนะ
แท้นะครับแท้
ได้
100% นะครับไม่ได้เกรดเทียบ เพราะว่าของดู devrlon รถในประกัน
ครับ
ต้องใช้ devrlon 100% เท่านั้นครับ
ครับครับก็สนใจสยามซันเนาะ
ครับ
สยามซันจัดให้
แวะมาดูอีกบูธหนึ่งครับ
ออโต้เซลพี่น้องนะมีเยอะแล้วก็ ที่ท่าพระขอบคุณพี่ต้อมมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ